สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว วี ไอ พี นะครับ ลาว วี ไอ พี ของวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับลาว วี ไอ พี นี้ก็จะมีทุกวันทุกวันนะ ออกทุกๆวันเวลา สามทุ่มครึ่งสามทุ่มยี่สิบเก้านาทีนะครับออกทุกวันทุกวันนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบสิ้นเดือนแล้วนะครับ สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะ เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับประมาณนี้ครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆดวงดีโชคดีดวงสมพงษ์กันนะครับผู้ให้กับผู้รับเขาเรียกว่าศีลเสมอ อืมประมาณนี้นะครับ ก็คือไม่ได้ ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครอะเนาะประมาณนี้เนาะอืม อืมแต่อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะให้มันพอดีพองามนะครับอืมเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ อืมเขาเรียกว่าอะไรบุญกินบุญเก่าวาสนาเก่านะ อืมประมาณนี้ขอให้สู้ๆไปนะครับอ่าเอามาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับ วันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกลาว วี ไอ พี ออกทุกวันสามทุ่มครึ่ง เด่นเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเน้นที่เก้ากับศูนย์นะอืมส่วนหนึ่งคือตัวรองนะครับ เก้าสองสองเก้า เก้าสามสามเก้า เก้าสี่สี่เก้า เก้าห้าห้าเก้า เก้าหกหกเก้า ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ ส่วนชุดวินสี่ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งนะครับวินกันนะไปกลับนะครับประมาณนี้มันอาจจะเลยเถิดมาแต้มหนึ่งนะครับประมาณนี้ทางนี้อาจจะมาสามทางนี้อาจจะมาสองอืมประมาณนี้นะครับอืมค่อยๆนั่นกันไปนะครับ ครับ จดเอานะครับทุกตัวนะอืมจดเอาทุกตัวเลยอืม เด่น เด่นเก้านะครับลองศูนย์นะกับหนึ่งนะครับ เก้าอะไรเก้านี้ เก้าสี่นะเก้าห้าเก้าหก ลองลงมาเก้าสามนะ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกลองลงมาสามศูนย์สามนะ ถ้าเก้ามาเอ้ยถ้าถ้าหนึ่งมาก็หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกนะครับอันนี้วินนะครับอืมประมาณนี้ สำหรับสาย รูดนะครับรูดก็รูดที่เก้านะ กับศูนย์นะครับอืมเก้ากับศูนย์เก้ากับศูนย์นะครับรูดที่เก้านะประมาณนี้นะครับ ลาว วี ไอ พี มีทุกวันทุกวันนะครับตามนี้เลยขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีได้เฮได้กรีดกันนะครับสามทุ่มครึ่งนะครับประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ